วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหมักดินกันนะครับ ดินตรงนี้ผมก็จะเอาไว้ปลูก ถั่วพุ่มนะครับ เป็นถั่วพุ่มสีม่วงนะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาถางหญ้าก่อนนะครับ หญ้าก่อน ก็จะปลูกถั่ว พุ่มไว้ตรงนี้นะครับ ถั่วพุ่มสีม่วง เวลาขุดดินไม่ต้องขุดลึกครับ ขุดแค่นี้พอครับ เพราะว่าเราจะหมักดินไว้ประมาณ7 วัน แล้วก็ปลูกพืชนะครับ ทำเล็กๆครับไม่ทำ เยอะมากครับ เพราะว่าทำปลูกไว้กินนะครับ เราปลูกไว้ขายครับ เวลาเรามี เวลาที่เราจะทำอาหาร เราก็ เอาที่ข้างบ้านของเรานะครับ เราไม่ต้องไปซื้อครับประหยัด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ครับ ไม่ต้องขุดลึกมากครับวันนี้ ตอนนี้เราก็ ขุด ดินเรียบร้อย ก็เอาขี้วัวมาใส่ครับ ใส่ลงไปเลย ขี้วัวนี่ก็จะผสมใบก้ามปูอยู่นะครับ ขี้วัวตัวนี้ก็โดนแดดโดนฝนมานานแล้ว นะครับแล้วก็ขี้วัวลงไป หมักประมาณ1 อาทิตย์ครับแล้วก็มาปลูกเลยครับเราก็สังเกตว่า สิ่งมีชีวิตเขาเข้ามาอยู่หรือยัง หลังจากที่เรา ใส่ขี้วัวแล้วนะครับเราก็จะเอาฟางมาคลุม หรือเศษหญ้านะครับ เศษฟางก็ได้เลยเศษหญ้าก็ได้ครับมาคลุมไว้ คลุมเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็หมัก ปุ๋ยไปในตัวด้วยนะครับ หลังจากที่เราคลุมฟางแล้วนะครับ เราก็จะลดด้วย น้ำหมักนะครับ ผมก็จะมี2ตัวนะครับผมนี่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็นี่เป็น น้ำขี้วัวนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำขี้วัวลงไป แล้วก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปอีก 1 แก้วนะครับ นะครับ 1 แก้วใส่ไปเลยครับ หลังจากนั้นแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ คนเลยครับ แล้วก็นำไปรดราดหญ้าที่เราคลุมไว้ หรือเศษฟางที่เราคลุมไว้นะครับ รดให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นสุดยอดมากครับ เป็นกลิ่นของจุลินทรีย์ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การหมักดินเพื่อเตรียมปลูกพืชนะครับ นี่ผมก็จะเอาถั่วมาปลูกครับ ถั่วพุ่มนะครับ มาปลูก น่าจะได้ประมาณ 3 ต้นนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ